ซ่อมเหมือนกันน้องออกพิษน้อย
มีหมวกโอ้โห ลอตเตอรี่นะเจ้า
ลอตเตอรี่
สวยสวยเจ้า ขบวนกล่องปิดท้าย
ขบวนของนี่พวกเราว่าเต้นอีก้อ
ยังแบบปิดท้ายเตือ เรื่องอีกก็อ๋อ
แล้วก็มีป้ายชุมชนต้นตะเคียน
บ้านต้นตะเคียน รณรงค์ต่อต้านยา
ร่วมต่อต้านยาเสพติด
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่
วิถีไทยร่วมใจคัดแยกขยะ
G-Folk Sport on Tour นะ
เห็นได้ชัดเจนนะเจ้าว่าจะมีการคัดแยกมีชุดกับ
ก็ ตะกี้นี่ผมอยู่บนฝั่งกุเลาะตั้งใจ
น่าจะฮู้แล้วเจ้าเพราะว่า
ว่าจะมาฮดน้ำพักนะ
นะครับโอเซซองกาแฟ
แล้วก็
ชุดขยะนี่เป้งนะน้อง
พอมาถึงที่บ้านก็
ถ้ามีเงินล้านนี่อยากได้นะ
ยังตันหันขบวน แห่กีฬา
นะ
ซื้อกินกับดอก
ของเทศบาลตำบลแม่ใจอยู่นะเป็นกีฬา
มีลอตเตอรี่เต็มชุดเนี่ย
เยาวชนและประชาชนต่อต้านยาเสพติดนะฮะผมก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอกับเก็บภาพแห่งหนึ่งงานเลยนะฮะไหนๆก็ลงมาตันแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะลงมาแบบตันแล้วนะฮะ ไหนๆก็ลงมาตันแล้วก็ได้งานที่สองเลยนะฮะ
ขบวนที่9อะค่ะบ้านสีดอนแก้วหมู่ที่5ตำบลแม่ใจ
เนี่ย
นำโดยแม่หลวงเกตแก้วเกิดเรือนผู้ใหญ่บ้าน
กิจกรรมวันนี้นี่ตรงกับตรุษจีนของปางกุเลาะพอดีนะฮะ
สีประจำหมู่บ้านคือสีขาวนะจ๊ะ
ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้แค่งานเดียว เพราะว่าทั้งหลุมนี่ของ เทศบาลตำบลแม่ใจเปิ่นก็มีความพร้อมเรื่องสื่ออย่างเยอะแล้วนะ
ช้าๆนะ
ก็เลยตัดสินใจไปช่วยปางกุเลาะแล้วก็
ไม่เยอะ
พอลงมานี่ตันได้เก็บบรรยากาศ
แม่
ตั้งหลุมตัวนะฮะ
ป้ายบุกเป็นตู้แม่มันน่ะ
ก็เลยถือว่า ได้สองงาน
มีกล่องเป็นปิ๊กเลยนะเจ้าเนาะ
ทั้งงาน ปางกุเลาะเป็นตรุษจีนแล้วก็งานกีฬาครับ
นี่กะ มาประยุกต์ใช้เป็นกลองนะครับประกอบจังหวะ
ที่หนึ่งยาเสพติด
แล้วก็มีป้าย
ถุงที่ยาเสพติดเจ้า
อันนี้เรามาปลูกผักกันนะ
อันนี้
ห้ามทำลา
15 กุมภานี่ห้ามเผานะน่ะ
ห้ามเผา
โอ
นี่เรา
้รณรงค์กันในที่นี่เลยนะเจ้ามีการนำถังขยะมาโตย
นี่ครับ
อันนี้เป็นชุด ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับก็เป็นชุดที่ทำจากถุงพลาสติกนะครับเป็นสีชมพูสีโอรสม่วง
นี่ครับ
สีชมพูโอรสสวยนะเจ้า
สวัสดีคร
มีขับวนพัก
บ
นี่โซนนี่ไทยบ้านพักขนาดนี้
พักงาม เจ้าพักงามสวย
เนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีแล้วขบวนกับแปลงกันเลยเนาะแม่เนาะ
ช่างภาพ มาเยอะแยะเลยนะสำหรับงานนี้
มีเสื้อ
เสื้อทีมเหรอเจ้า
ทีมงานของเทศบาลตำบลแม่ใจ
สกินลายแต่ละสีดอน
นี
เข้มแข็งครับ
แก้ว
่ เสื้อสีขาวสีประจำหมู่บ้านนะเจ้า
และก็ต่อโดยบ้านแม่ใจปรุงนะครับเป็นขบวนที่10นำโดยพ่อหลวงสนศักดิ์
โอ้
อินทราเขียวนะครับพ่อหลวงบ้านบ้านหมู่
ตากล้องนี่เต็มสนามเลยทีเดียว
10 สีประจำหมู่บ้านก็คือสีฟ้านะครับ ซึ่งบ้านนี่เต้นมาก่อนหมู่เลยมาตั้งแต่วันจันทร์เลย
โอ้ โหความพร้อมสุดยอดเลยเจ้า
มีคทากรนะครับแล้วก็มีกลอง
สีประจำหมู่บ้านคือสีฟ้านะเจ้าสีฟ้ามาเลย
นำ โดยพ่อหลวงสรศักดิ์อินทรเขียวนะครับพ่อหลวงบ้านหมู่ที่1แม่ใจปุงนะครับ
เจ้า
จะมีธงชาติแล้วก็ธง
ใน
สัญลักษณ์
เจ้าในส่วนชุดของ ขบวนก็จะมีทั้งขยะกองนะเจ้าขวดนะเจ้าในการแปลงเป็นชุดนะเจ้าเชียร์ลีต่างๆของเชียร์ ค่อนข้างสวยงามนะเจ้าขบวนต่อมานะเจ้าขบวนที่11บ้านต้นพึ่งหมู่ที่11ตำบลสีถ้อยนำโดยพ่อหลวงจรัญปูเมืองคำผู้ใหญ่บ้านสีประจำหมู่บ้านคือสีม่วงเจ้า
อันชุดกำป้านี่แล้วคอยเนอะ
งามแหละ
งามอ่ะ
พริ้วขนาดเลย
รีไซเคิล อันนี้ถุงที่ไปการเนี่ยใส่แกงมาแล้วคนล่างไว้
ดูชุดมีกระสอบ แน่นเจ้านี่แล้วก็มีกระสอบที่ใจแล้วนะเจ้ามาเย็บติดกันเป็นชุด
ครับผม
ตามด้วยผู้ถือธงนะเจ้าสีม่วง
แล้วก็ต่อด้วยพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็ป้ายนะครับก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
และถือพระบรม ฉายาลักษณ์ ค่ะ เจ้า เจ้า
โอ้มีนางฟ้าตัวนี้ ขนบัวออกอยู่ขนแร่ออกอยู่
โอ้ยน่ารักแต่ว่า กีฬาเยาวชนประชาชนต้านภัยยาเสพติดบ้านต้นผึ้งละลดเลิกอบายมุข
รถ
นี่รณรงค์เรื่องอบายมุขเจ้า รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะเจ้า
เป็นชุดรีไซเคิลมีตึงนมมีหนังสือพิมพ์
เจ้า
อันนี้นางฟ้าใหญ่ละ
ช่วยกันลดแยกขยะแหนมการ
ตั้งหน้านะขนบัวตั้งหลังนี่ขนแต่ละ
แยกขยะนะเจ้า แยกประเภทขยะให้เห็นชัดเจนยอดเยี่ยมมากเลยเจ้า อันนี้กองเชียร์
มีชุด มีกล่องเชียร์มีผู้ฟังเอ้ยมีนางสาวเจียงใหม่ด้วย
มี นางสาวเจียงใหม่
ก่อสร้างกลางจ้อง หมูตั้งทุ่งนี่ปัจจัยก่อสร้างอะบอน้ำปูเนาะ นี่มีขบวนรถ
มีขบวนรถนำมานะเจ้าก็จะประกอบด้วยขยะรีไซเคิลแยกขยะให้เห็นนะเจ้าเนาะ
ครับผม
มีทั้งขวดน้ำถุงพลาสติกต่างๆที่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะเจ้า มีลังไข่
ปิดท้ายด้วยรถนางฟ้าไถออกหางไปเดินตั้งหน้าพวกนี้แหละ
ปิดท้ายขบวน ขบวนสุดท้ายนะเจ้า ปิดด้วยขบวนบ้านขวตาดหมู่ที่7ตำบลสีถ้อยนำโดยปหลวงชัยวุฒิไม้แก้วผู้ใหญ่บ้านสีประจำหมู่บ้านสีเขียวอ่อนเจ้า
ครับผม
ฮะ อ๋อของผมอยู่อันตอนนี้อยู่เทศบาลแม่ใจครับ
โอ้เป็นว่าของวันสุดท้ายแล้วกันนี่ ใครมีสักห้าเนาะ
ครับ อันนี้ทะลองกันนี่
บ้านหัวตาดก็
บ้านขวตาดหมู่ที่7อันนี้นำโดยปหลวงไม่
ทะลองอยู่ไหนอ๋อ ฮะ
มาดก้นอุ่นๆ
กะ ครับ
ชุดผู้ถือป้ายนะเจ้าก็เป็นชุดรีไซเคิลแม่เสือสาวนะเจ้า
แม่เสือสาว
รองเท้ามีวิบวับด้วยนะเจ้าน่ะ
ตั้งหลังเป็นเสือตั้งหน้าเป็นดอก
มีคำขวัญโดย
พระเจ้าองค์ดำลือชื่อนับถือเจ้าหลวงคำแดงแหล่งวัฒนธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
กลุ่มไหนครับ
โอ้
กลุ่มไหนครับ
ตามโดยขบวนธงเจ้าธงชาติ
อันนี้มีธงสีธงชาติเอา ตายละค่ะแม่คำคูใบ แม่สายเอาสายสะพายมาตัว
อ๋อ ผมฟังบอกใครหู้เรื่องเสียงมันดังครับอันทันร้อง
มาพ่อแถวคุณนะ เนี่ยกะ
ผมฟังบอกใครหู้เรื่องเลยเสียงมันดังมากเลยตอนนี้
มีแม่โคมีลูกน้อย
อ่ะ เดี๋ยวผมโทรกลับเด้อเดี๋ยวถ้ามันเงียบๆแล้วเด้อ
ชุดก็มีรีไซเคิลนะเจ้า
มีชุดรีไซเคิลตี
ครับครับครับ
เนี่ยจากถุงแฟบถุงขนมนะเจ้า
กอง ทำเป็นเสื้อกั๊ก แล้วก็นำโดยพ่อหลวงหาพ่อหล
มีนักเรียน ปหลวงมากับนักเรียน
วงไม่ก้นยังอุ่นๆ
ชุดก็มาจากกระโปรงกระดานนะเจ้าย้อมสีสีสันสวยงามมากนะเจ้าแล้วก็ถุงพลาสติกสำหรับเชียร์ลีดเดอร์
ใช่แล้ว มีอ๋อมี
สีสันสวยงาม
อันนี้วันนี้ละมากันจ้องแล้วเนาะ
นี่มีชุด กระโปรงนะเจ้าจากกระดาษรีไซเคิลนะเจ้า
ต่อด้วยกองเชียร์นะครับ
ของเชียร์เสื้อสีเขียวอ่อนวันนี้นะเจ้า บ้านของตา
และปิดท้ายด้วยขบวน รถขยะ
รถขยะ
และสำหรับขบวนเข้าสู่สนามทั้งหมด12ขบวนไปเรียบร้อยแล้วเราจะมีการแสดงหนึ่งชุดนะครับ
เจ้า
เป็นการแสดงจากชุมชนบ้านต้นตะเคียนนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ขบวนเข้าสู่สนามครบแล้วขอท่านรับชมการแสดงหนึ่งชุดนะครับ
ก่อนพิธีเปิดนะเจ้าเนาะ
ครับผมเสร็จแล้วจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
อ๋อเนี่ยเปิดมาขายพักก้า
อันนี้มันคนสวยน้อง
นี่จะ
สวย
งามน้องงาม
มีแม่ใจปงหมู่หนึ่งนะครับ
งามอันนี้เป็นเสือแล้วมาขับรถ
นี่ ปงพัฒนาหมู่ 10
เสียเท่า
บ้านตั้งหนองนะครับ อันนี้เป็นสหกรณ์การเกษตร
ครับสำหรับการแสดง เดี๋ยวได้มาเตรียมด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ขบวนของสหกรณ์การเกษตรตัวนะ
สำหรับการแสดงของบ้านต้นตะเคียนนะเจ้าขอเชิญนักแสดงข้างหน้าเวทีเลยนะเจ้า
บ้านริมใจ นะ
ซึ่งตอนนี้ทางด้านบนเวทีนะครับกำลังโดยประเมืองเขาก็คือ
แล้วก็มีบ้านต้นแก่หมู่หนึ่งนะฮะ
นาวาอากาศเอกสุรชิตนวลจันทร์นะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ใจ
บ้านหมู่หนึ่งต้นแก่
พร้อมโดยเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลคณะผู้บริหารนะครับ
บ้านผมเองนะฮะบ้านหมู่หนึ่ง ต่อไปครับเทศบาลตำบลแม่ใจ
ได้ยืนเพื่อการต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแม่ใจเฮานะครับ
เจ้า เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงตีเซอร์ไพรส์นะเจ้าเนาะ
บ้านสันขวางครับ นี่
ทางเทศบาลก็บ่
นี่ชุมชน
ได้ฮู้มาก่อนนะเจ้าว่าเพิ่น
แม่นครับ
ต้นตะเคียนหมู่
จะมีการแสดงนี่
อันนี้
2 มีการแสดงตัว
เขา มาโชว์นะเจ้าเนาะ
นี่ครับแม่ใจห่างบ้านหมู่
ลงดอยมาตั้งแต่ตี 3นะ
อ๋
4นี่คร
ชุดนี้
อั
บคุณครู อันนี้กลุ่มผ้าพิมพ์
เจ๊แซ่มั้งนะ
แสง
โอ้พรีเซนเตอร์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
แซ่โล่
กลุ่มแม่ใจมีดีเจ้า
สุดยอดเลยครับนี่ผ้างามขนาดเลยนะ
อ๋อ ต้องมีเพลงเป็นตัวคนเดียวนะเจ้าเนาะ
ได้ ฮะ
พร้อมขายค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารับชม
เจอครูผมใส่ปุ๊บนี่งามขึ้นเห็นเจ็ดหน้ากระ
พร้อมกันนะเจ้า
เสียอย่างนะตุ๊กจีนเนาะอันนี้
ผ้านะ
อ๋อ
เดี๋ยวหมูนี่เต้นแล้วตอนเต้นอยู่นะ
วันนี้วันจ่าย เอาไปจ่ายกับวันนี้วันจ่ายถูกวันกิน
นี่โอ้สุดยอดเลยแล้วนี่ต้องรอมารอหรืองามนี่
งาม
โอเคครับ
ขยะเอาขยะเนาะ
อ๋อ
ครับ นี่ครับ
เจ้า
บ้านต้นตะเคียน
ถ้าพร้อมแล้วก็
ลูกหลานทั้งนั้นนะครับนี่นะฮะ นี่ครับโอ้โหนี่
เริ่มได้เลยจ้ะ
มาด้วยเห็นนะขบวนกวางเลยสุดยอดพ่อหลวงเขา
ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
นี่ฮะ แล้วก็นี่ครับโอ้บ้านสีดอนแก้ว พอตั้งหน้าหันมันเงียนขึ้นยี่มันสูงเนาะ นี่ครับบ้านสีดอนแก้ว แล้วก็นี่ครับบ้านต้นพึ่งหมู่11สีทอย บ้านขวาตาดครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดู โชว์ ก่อนจะ เปิดพิธียังเป็นทางการครับ บ้านต้นตะเคียน2นะนี่หมู่2สวัสดีครับ
จบไปแล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับ
ก็ จบไปแล้วนะเจ้าสำหรับการแสดงของหมู่สองต้นตะเคียนนะเจ้าขอบคุณจันนักเจ้า
เต้นอีกก็อันนี้เดี๋ยวไปแล้วขึ้นดอยแล้ว
สวยงามมากๆเลยเจ้า
โอ้ลูกใครหาย
ลูกไผ่ปัดเจ้า
โอ้ยกำค้อนมงเห็นนะ ลูกไผ่เจ้า
ลูกไผ่เจ้า อ๋อไหม
ลูกแม่ยังครับ
ลูกไผ่เจ้ามาฮับได้นะบนเวทีนะเจ้า
แม่ ยัง
ลื่น
โอ้มาแล้วฮะ เนี่ยอีพ่อเดินขบวนอยู่มาละ โอ้
โอ้เก่งขนาดเลยบ่ให้ด้วยนะเจ้า
ให้บ่ห้อง
โอ้ขอบคุณครูเมย์เจ้านำมาส่ง
ครับ ลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธี เปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนประชาชนเทศบาลภูมิใจต้านภัยยาเสพติดนะครับ